ให้โชคใหญ่ส่งท้ายปีสาวดวงเฮง เดินทางแก้บนไอ้ไข่ เลขหางประทัดปลิวหล่นชัด สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A VARIETY ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ สาวดวงเฮงนะคะ ได้รับโชคก่อนปีใหม่นะคะ เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่มาที่อ่างทองเพื่อแก้บนไอ้ไข่นะคะ หลังสมหวังดังใจนะคะ ที่บริเวณวัดสนามชัยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ พบหญิงสาวรายหนึ่งนะคะ เดินทางมาจากเชียงใหม่นะคะ หลังจากเธอบอกว่าได้โชคได้ลาภจากไอ้ไข่ส่งท้ายปีนะคะ เดินทางมาแก้บนนะคะ ด้วยการมาจุดประทัด 20,000 นัดนะคะ เพื่อแก้บนนะคะ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณวัดเลยนะคะ โดยเธอเปิดเผยว่าช่วง ปีที่ผ่านมานะคะ เธอได้เดินทางมาขอโชคขอลาภไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยนะคะ แล้วก็ได้สมปรารถนาได้ลาภก้อนโตส่งท้ายปีนะคะ วันนี้เธอก็เลยเดินทางมาแก้บนนะคะ เดินทางมาจากเชียงใหม่นะคะ ใช้ระยะเวลาการเดินทางมาถึงอ่างทองประมาณ 7 ชั่วโมงนะคะ พร้อมกับนำประทัด 20,000 นัดมาแก้บนนะคะ แล้วก็มากราบไหว้ขอโชคขอลาภต่อนะคะ เขาเรียกว่าเงินต่อเงินนะคะ แก้บนแล้วก็ลุ้นเฮงต่อนะคะ โดยเลขหางประทัดปลิวหล่นชัดเลยนะคะ นี่เลยนะคะ 74 กับ 574 นะคะ นี่เลยนะคะ 74 กับ 574 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ เธอมาแก้บนแบบนี้แล้วก็โชว์ให้ดูแบบนี้ชัดๆเลยนะคะ เลขผ้าแดงนะคะ โชว์ให้ดูชัดๆเลยว่า เลขนี้ไม่มีกั๊กนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ กระแสความนิยมความศรัทธาไอ้ไข่ของวัดสนามชัยนะคะ ให้โชคให้ลาภผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ ในแต่ละวันจะมีประชาชนนักท่องเที่ยวบรรดาคอหวยนะคะ เดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่กันคึกคักเลยนะคะ บางคนนะคะเมื่อสมหวังดังปรารถนาก็จะนำรูปปั้นไก่ชน ชุดทหารหนังสติ๊กของเล่นต่างๆนะคะ พร้อมกับจุดประทัดแก้บนนะคะ บอกถึงแรงศรัทธาที่มีต่อไอ้ไข่นะคะ ขอได้ไหว้รับนะคะ นอกจากนี้นะคะ ชาวบ้านก็ยังมากราบไหว้ บารมีของหลวงพ่อเปี่ยมด้วยนะคะ เกจิชื่อดังของวัดสนามชัยนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมอยากไปขอโชคขอลาภก็ไปได้นะคะ ที่วัดสนามชัยจังหวัดอ่างทองนะคะ และถ้ามีคลิปเด็ดๆตัวเลขดังๆแบบนี้ อยากเผยแพร่ให้คนรับรู้ ก็ส่งมาได้ที่เพจ Facebook เป๊ะปังนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ